เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูดน้ำออกจากสระกันนะครับหลังจากที่เราได้ซ่อมเครื่องสูบน้ำที่เรายืมเข้ามาได้แล้วนะเราก็ได้ดำเนินการเร่งสูบน้ำออกทันทีเลยนะครับส่วนเรือนะครับที่ถูกพัดติดมากับขอนไม้นะเราก็ได้ทำการงัดขอนไม้ออกแล้วก็ดึงเรือออกมานะครับเสร็จแล้วเราก็จะมา test กันนะครับว่าเรือแตกเรือรั่วไหมนะครับก็สรุปว่าผ่านนะครับเรือไม่เป็นอะไรนะฮะแต่คนเกือบเป็นนะฮะเรือนี้ผมซื้อมาก็นานแล้วเหมือนกันนะครับเป็นเรือพลาสติกก็ถือว่าใช้งานได้คุ้มค่าดีเหมือนกันนะครับเมื่อเราเห็นน้ำลดระดับลงนะฮะเราก็ต้องรีบลงไปเอาในส่วนที่เป็นขี้โคลนออกเพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งเนี่ยมันจะออกยากมากๆเลยนะครับเราก็ต้องใช้จังหวะนี้นะครับตอนที่ขี้โคลนขี้เลนกำลังเปียกอยู่นั่นเองผมว่ามันก็น่าจะเอาออกง่ายกว่าตอนที่มันแห้งแล้วนะวันนี้ก็ถือว่าเราเล่นน้ำกันทั้งวันนะน้ำด้านนอกเนี่ยจะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับแต่น้ำด้านในเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยนะทางด้านขี้โคลนขี้เลนนะครับที่อยู่ด้านในห้องนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับเท่าหัวเข่ากันเลยทีเดียวยังคิดไม่ออกเลยครับว่าถ้าดูดน้ำออกหมดแล้วเนี่ยหืมขี้เลนจะเยอะขนาดไหนนะครับความลึกของน้ำที่อยู่ด้านนอกนะครับน้องเขาลองลงไปดูนะครับบอกว่ามิดหัวกันเลยทีเดียวนะครับลึกมากๆเลยในตอนนี้นะครับน้ำประปาเราก็ยังไม่ไหลเราก็ต้องตักน้ำขี้เลนขี้โคลนนี่แหละครับตักสาชระล้างเอานะก็ถือว่ายังดีกว่าไม่มีอะไรล้างเลยก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับวันนี้เราเน้นเล่นน้ำเน้นเล่นโคลนกันนะเราทำการล้างด้านนอกเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการล้างด้านในกันต่อนะเราจะเน้นล้างทางด้านขี้โคลนที่มีจุดใหญ่ๆก่อนนะครับจุดเล็กๆเดี๋ยวค่อยเอาหาน้ำดีๆสาดเอานะพูดถึงแล้วตัวสีทาบ้านเนี่ยผมว่าอยากจะเอาสีน้ำตาลเหมือนกันนะมันเหมือนแบบว่าอารมณ์เก็บความทรงจำไว้ดีครับแบบน้ำโคลนอะไรประมาณนี้ส่วนทางด้านกระจกหน้าต่างนะครับผมเริ่มคิดย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับกับการใช้กระจก temper laminate นะแต่ผมก็คิดอีกรอบหนึ่งครับคือบ้านเราไม่ได้ท่วมอะไรขนาดนี้นะการท่วมแบบนี้คือเท่ากับหนึ่งรอบในร้อยปีเลยนะคือแค่ปีนี้มันตกแปลกๆนะครับตั้งแต่สงกรานต์ยิงยาวมาเลยใช่ไหมแล้วถ้ามันท่วมอีกในอีกรอบห้าปีข้างหน้าจะทำยังไงก็ต้องคิดไว้ก่อนนะด้านภายในนะครับผมเลือกใช้ปั๊มดูดโคลนเป็นของตัวมิสุเขานะครับตั้งแต่ใช้แรกๆเลยนะและในขณะนี้เองนะครับรถคุ้นๆมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ได้ถอยหลังมาจอดหน้าบ้านของผมนั่นเองนะครับและก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆนะครับนี่ก็คือคุณแทน osuka นั่นเองนะทาง osuka เขาทราบข่าวนะครับว่าบ้านเราเกิดน้ำท่วมนะเขาก็รีบดิ่งตรงขนของเครื่องไม้เครื่องมือมาให้หมู่บ้านของเราทาง osuka บอกว่าถ้าส่งของมาทางไปรษณีย์อะไรพวกนี้มันจะช้านะครับขึ้นมาหาเองเลยดีกว่านะเพื่อจะได้ใช้งานได้ทันท่วงทีนะครับของหมู่บ้านของผมนะการมอบในครั้งนี้นะครับเราก็จะมอบให้ผู้ใหญ่บ้านของผมนะครับเพื่อเก็บไว้ให้ลูกบ้านได้ยืมไปใช้นะครับ
นี้ก็เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ไฟแล้วก็พัดลมอะไรต่างๆเอาไว้ช่วยใช้ที่หมู่บ้านครับ
ใช่ใช่เอาเป็นส่วนกลางไว้หมู่บ้านก่อนเนาะ
ใช่ครับ
เผื่อชาวบ้านต้องการใช้อะไรก็มาขอยืมไป
ใช่ครับ
ครับ
ใช่
ดีมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
และทาง osuka นะครับก็ไม่รีรอที่จะเข้าไปดูในส่วนของบ้านต่างๆที่ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับบ้านหลังแรกที่เรามานะครับคือบ้านของลุงหวังนะที่ผมได้ถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้ไปแล้วนะในตอนนี้บ้านหลังนี้ก็ยังไม่มีคนอยู่นะครับเพราะว่าในขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะอยู่ได้นะต่อมานะครับก็มาดูถนนที่ถูกน้ำกัดเซาะนะตรงจุดนี้ก็น่าจะต้องทำใหม่นะเพราะว่าถูกกระแสน้ำพัดเป็นรูเบลเลอร์เลยการซ่อมแซมถนนแบบนี้ก็น่าจะพึ่งงบของอบตนะฮะมาดูอีกหนึ่งหลังนะครับหลังนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องผมเองนะหลังนี้ก็จะหนักหน่อยนะครับมีเศษไม้เศษอะไรเต็มใต้ถุนบ้านเลยกระแสน้ำได้พัดพาเศษไม้มาเต็มเลยนะจะเอาออกยังไงยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะครับ
เยอะแล้วนะเนี่ย
อ๋อนี่เอาออกไปเยอะ
ตอนที่น้ำมันเนี่ยแล้วก็เขี่ยออกเขี่ยออกเขี่ยออก
ตอนที่น้ำมันกำลังไหลอยู่
ใช่
อ๋อมันจะมันจะง่ายกว่า
มันจะตามกันนะ
หลังนี้เขาจะอยู่ต้นต้นน้ำนะครับก็เลยโดนหนักหน่อยนะน้ำนี่ขึ้นสูงถึงเกือบพื้นบ้านกันเลยทีเดียวนะจริงๆยังมีอีกหลายบ้านมากๆเลยนะแต่ผมไม่ได้พาเขาไปดูนะครับเพราะเห็นว่ามันเย็นแล้วบางบ้านก็เริ่มล้างทำความสะอาดกันบ้างแล้วนะถ้าไม่ล้างไม่ทำอะไรเลยก็อยู่กันไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วเราก็ได้เดินทางกลับบ้านกันนะครับผมเผลอเดินไปกินน้ำแป๊บเดียวนะครับตามหาตัวตั้งนานนะครับไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนที่ไหนได้มาอยู่ตรงนี้นี่เองนะคืออยู่ๆเขาก็นึกสนุกอะไรของเขาไม่รู้เขาก็ได้มาช่วยลุงเสือตักโคลนเล่นซะงั้นนะครับแล้วน้ำบ้านผมก็ไม่ได้ไหลด้วยนะฮะไม่รู้จะเอาอะไรล้างนะครับผมเองก็เข้าใจนะครับที่กรุงเทพมันอาจจะไม่มีโคลนให้เล่นแต่ก็ไม่ต้องถึงขั้นลงไปทำขนาดนั้นก็ได้นะเมื่อคุณแทน osuka นะครับช่วยงานเราเสร็จนะครับก็ออกมานั่งเล่นคุยกันตอนแรกบอกว่าจะไปทำธุระต่อตอนบ่ายสามนี่ก็ปาเข้าไปห้าโมงเย็นแล้วนะครับยังไม่ลุกออกจากโต๊ะเลยนะครับผมเองก็ไม่รู้เขาคุยอะไรกันนะครับน่าจะยาวๆตัดมาดูทางด้านพี่ไก่กันบ้างนะครับพี่ไก่ก็ซ่อมเครื่องปั่นไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ test แล้วใช้ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาลุยกันต่อเราต้องมีอะไรอีกหลายอย่างให้ทำมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบ้านใต้ดินที่ยังไม่เสร็จแล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือช่วยเหลือหมู่บ้านของเรานั่นเองนะฮะกำนันมาครับกำนันไม่หันหน้ามามองเลย อืมหล่อๆออกกล้องหน่อยสิและในจังหวะที่ผมกำลังพากย์เสียงอยู่นั้นนะครับกำนันก็ได้เรียกที่หน้าบ้านนะฮะบอกว่านายอำเภอมาเยี่ยมเยือนนะฮะผมก็ต้องรีบลงมาต้อนรับให้ไวเลยนะฮะนายอำเภอได้มาพร้อมกับทีมงานเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนายกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านมากันหมดเลยและทางนายอำเภอนะครับก็เห็นว่ากล่องอะไรวางอยู่หน้าบ้านนะครับผมก็ได้หยิบให้ดูนะทาง osuka มาวันนี้ถือว่ามาได้ถูกจังหวะมากๆเลยนะครับที่มีนายอำเภอ test เครื่องไม้เครื่องมือของ osuka ตัวผมเองยังไม่ได้ลองได้จับได้ test เลยนายอำเภอเขาอยากทดลองใช้ดูนะครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือแบบไร้สายเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับทางนายอำเภอบอกว่าชอบมากๆเลยนะครับทาง osuka ก็เลยมอบเครื่องนี้ให้ไปเลยนะครับและในเวลาต่อมานะครับทางนายอำเภอก็ได้เดินไปดูสะพานสะพานในส่วนของทางหน้าหมู่บ้านของเราซึ่งถูกน้ำกัดเซาะนะครับดินได้หายไปเลยนะครับเหลือแต่ปูนลอยอยู่ทางนายอำเภอก็ได้ใช้ไฟของ osuka นะครับในการส่องเข้าไปดูนะนายอำเภอก็ชอบไฟตัวนี้อีกแล้วครับก็เลยมอบให้ไปอีกเช่นเดิมนะในส่วนตัวผมเองนะครับผมเองก็ไม่รู้จะมีของฝากอะไรนะครับผมก็เลยได้มอบเสื้อที่ผมทำไว้นะครับให้ไว้เพื่อเป็นที่ระลึกว่าอย่าลืมหมู่บ้านเล็กๆของพวกเรานะฮะบ้านพวกเราอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอยู่หมู่สิบสองตำบลท่าปาอำเภอผาเลือดนะฮะพวกเราอยู่บนเขานะครับแถวแถวเขื่อนสิริกิติ์หรือเรียกง่ายๆว่าหมู่บ้านห้วยสีเสียดนะครับอุทกภัยที่เราได้รับในครั้งนี้นะฮะต่อให้มันจะเป็นสิ่งเลวร้ายกับใครหลายๆคนนะแต่ก็อย่างน้อยมันทำให้หลายๆคนรู้จักหมู่บ้านของเรามากขึ้นครับ